สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีพี่น้องชาวรถเกี่ยวและพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ ช่องเสี่ยบอยสุพรรณนะครับ วันนี้พามาดูเจ้าไทเส้งนะครับมดจอมพลังนะครับคันนี้ โอ้เกี่ยวได้คล้องนะครับคันนี้ ตัวไม่ใหญ่นะพี่น้องนะ คันนี้เป็นเครื่องนิสสันนะครับ เป็นเครื่องนิสสัน240นะ รวมโบนี้ก็น่าจะ260นะครับ คันนี้เป็นตัวเดิน 10 HP มอเตอร์นี่เป็นข้องแฮนด์ออฟนะครับ คันนี้อุ้มตัน8ครับ แต่ความคล่องตัวนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ปาก2 เมตร 80ครับ เป็นระบบ4ทิศทางนะ คันนี้ยังไม่ได้แปลง ท่อข้าวนะครับยังไม่ได้แปลงท่อข้าวขึ้นอุ้มนะยังเป็นยังพาดอยู่ อันนี้ก็ทีมงานเดียวกันครับโชคชนนิการนะ เป็นรถเจ้าถิ่นแถวเข้ารักนะแถวนี้คันนี้ ทีมงานนี้มี4คันนะครับ โอ้ไปได้ดีนะ นักข่าวลมๆนะนี่ เครื่องนี้กระพือตลอดเลยนะเครื่องนิสสันนี่แรงนะ ใครบอกเครื่องนิสสันไม่แรงนี่ผมว่าแรงนะแต่เครื่อง JO นี่ก็เป็น เขาเรียกอะไรอะเครื่องยอดนิยมนะเครื่องฮิต เครื่องนิสสันนี่คนก็ใช้เยอะนะครับ คันนี้ก็ใช้มาโอ้หลายสิบปีนะก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องเครื่องแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ คันนี้ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ตู้น่าจะเป็น5 ฟุต 8ไหมครับ เป็น ทรานส์ฟอร์เมอร์ตัว เล็กๆนะครับของมดจอมพลังนะ ทีมงานนี้งานเยอะตลอดนะครับ งานเกี่ยวนี่มีทุกวันนะ4คันนี้รวมวันหนึ่งนี่ก็ รวมๆนี้100 กว่าไร่นะครับ ข้าวปีก็ยังเกี่ยวอยู่นะข้าวปังก็ยังเกี่ยวอันนี้เป็นข้าว หอมปทุมนะครับ เป็นข้าวหอมปทุมนะแถวนี้แถวเมืองกาญนี่ชอบ ทำข้าวหอมปทุมกันนะ ราคานี้ผมไม่มั่นใจนะ7 บาทหรือ8 บาทนะ เกี่ยวแถวนี้มีคนเกี่ยวชายคนานะครับ จ้างนี่ไร่ละ15 บาทนะ คนขับ50เด็กรถ15 บาทนะ คนขับนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ ไร่ละ35นะครับพันไร่ก็35,000เนาะ ยินอยู่กับ เจ้าของรถ ก็เกี่ยวรอบแรกไป ก็จะมีคนเก็บเกี่ยวชายคนา ตามตูดนะครับยังก็ดีก็ เกี่ยวเลาะไปเลยที่พาดคนา ไปเข้าลมนะครับ ครับจะสั้นๆไวๆหน่อยนี้ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเป็นค่าตั้งกล้องนะไม่ใช่หมายกัดสั้นนะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์หรือจะกดแชร์ให้ด้วยก็ได้นะครับ หนึ่งกำลังใจในการกดติดตามหนึ่งไลค์ อันนี้คือกำลังใจของยูทูบเบอร์ทุกๆท่านนะครับ เพราะว่าเราออกมาถ่ายนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่นะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ปัญหาครับ ก็ให้ พี่ๆนานานี่อยากดูอะไรนี่บอกมาครับ เดี๋ยวจัดหาให้ โอ้ไทยเซ้งนี่ปากไวทุกคันนะครับ ใบแท็กคันนี้น่าจะ75นะ เป็นใบต่อปลายนะครับ เป็นตัวเดิน10เผาใหญ่นะ อันนี้แปลงแล้วนะครับเมื่อก่อนเป็นเผาเล็กก็มาแปลงเป็นเผาใหญ่ มันจะได้หมดปัญหาในการ ขึ้นคันนาแล้วห้องเกียร์ระเบิดอะไรประมาณนี้นะครับ เขตนี้ไทยเส้งเยอะนะครับแถวเมืองกาญนี่ไทยเส้งนี่ ไทยเจริญนี่ เยอะนะครับ ก็ใครชอบรุ่นไหนก็จัดหา มาใช้งานกัน ตามความพอใจนะครับ ระบบไข่เส้งนี้เป็นสี่ทิศทางทั้งหมดนะครับ ผมว่าโอเคเลยนะ จัดอยู่ในโหมดที่ว่าขับง่ายเลยนะครับ ไม่ต้องแงะร่างไม่ต้องเอื้อมอะไรทางนั้นครับอยู่ที่มือข้างซ้ายข้างขวานะครับ ระบบอยู่ที่มือเรานี่แม่โยกซ้ายโยกขวานี่ได้หมดครับ คันนี้มีความคล่องตัวสูงนะ แม่ดันได้สะใจครับ ไม่รู้ว่าเมียด่ามาหรือเปล่านะครับขับอย่างโหดครับ แม่ดันแบบรถติดโอ้ ดันแบบคล่องสุดๆนะ เดี๋ยวเรามาดูทางตูดดูบ้างครับ หรือทางดากนะครับ เรียกพอๆก็คือทางตูดรถเกี่ยวนะ โอ้ ไปไวดีพี่น้องเอ้ย โอ้ดันน่าดูเลยครับ โอ้ แรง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  แม่เครื่องนี่ก็พือดีจังเลยครับ กระพือแบบโหดๆนะ สไตล์เครื่องที่สั้นนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม